<laughs> หามา
Oui.
รีดผ้าให้ผู้ใด
Hein?
รีดผ้าให้ไผ
Pour moi?
โอ้เก่งแท้เอาขึ้นอีกก็ได้ตัวเก้าอี้จังบ่ต่ำ Mets encore plus haut.
Je suis bien comme ça.
Si tu mets plus haut, tu vas sont bien mieux que ça.
Non, comme ça, je suis bien.
เก่งอะ
Hmm.
โอ้ยรีดผ้าเองก็ได้ แม่บ่มีเวลาเนาะเธอก็ต้องรีดเอง แต่ว่าบ่ต้องมารีดของแม่ รีดของเธอ โอ้หมดแบตเตอรี่แล้วเบาแรง ใช้อะไรรีดผ้า ใช้ลูกชายรีดผ้า <laughs> โอ้ยเอารีดเข้าไปไว้ๆเบียกขาอยู่เป็นตันนี่เห็นบ่สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ชื่ออะไรครับทำไมเก่งจัง
ชื่อปูมา
ชื่อภูมา <laughs> ใครสอนให้รีดผ้าคะ
Quoi?
ใครสอนให้รีดผ้า Qui apprend fait le repassage?
C'est maman.
แม่ครับเหรอ
Hmm.
เก่งนะ
Hmm.
รีดผ้าเองก็ได้ พับเสื้อยกทรงก็ได้ ให้แม่ พับกางเกงในให้แม่ก็ได้ โอ้ย ได้กินแห้งแล้วเด้อพี่น้องลูกชายสาวตุ่มอ่ะปุ่นรีดเป็นตั้งตั้งพับเรียบร้อย เพราะว่าแม่ข้าแต่เฮ็ด YouTube เนาะบ่มีเวลารีดผ้าให้ลูกชายเธอก็ได้รีดเอาเองเธอ เก่ง เปิดกามรีดผ้านี่พี่น้องเห็นปะรั
Maman, je suis même pas coiffé.
ก็รีดผ้าไปสั่นตัวก็สวัสดีครับผมนี่ ติ
Non, je suis pas coiffé, regarde ma tête.
แต่ป้ากลัวเฟอแต่ป้ากลัวเฟอตัวกระโบแล้วไม่ต้องกลัวเฟอหรอกเพิ่นว่าจะทายหลายบ่ท่านได้หวีผมว่าซั่นโอ้ยบ่หวีก็รอก้นรอให้จะได้ก็รอ
Non.
เบ่งขี่ก็ยังรอเว้ยลูกชายแม่บ่รอแต่หน้าเด้ใจยังรออีกด้วยนะคะโอ้อยู่นี่คิวอยู่เมืองไทยเด้อค่ะใครต้องการบัตรคิว Il y en a combien numéro maintenant? Attends, liste, attends. แล้วก็ปีน
<laughs>
<laughs> มีกี่คนรอคิวนั่นน่ะ
Zéro.
โอ้ มี0คนว่าสั่นพี่น้อง
<laughs>
โสดเหรอ ซิงเกิล ไม่มี copine เหรอ ต้องเสียง <laughs> มีแฟนหรือยังเนาะน้อง
Oui, oui.
มีแล้วมันบ่แต่ว่าอัน la liste attend เป็นศูนย์มันบ่
Y a pas.
ไม่มีไม่มีไม่มีคิวว่าสั่นพี่น้อง แต่ว่าอันตัวจริงในใจมีแล้วมันบ่ Une vraie le chérie il y a déjà.
Hmm.
Mais il y a pas la liste attend.
Il n'y a pas.
D'accord. Mais tu vas prendre la liste attend ou pas?
Non.
โอ้เขาว่าเขาบ่ทันรับสมัครดอกว่าซั่นยังไม่รับสมัครเหรอลูก
C'est quoi ça?
Il y a pas de inscription.
Non.
ไม่รับสมัคร แต่ว่ามีโอกาสจะรับสมัครไหมเผื่อ FC อยากสมัครเป็นแฟน
Non.
ไม่รับห่วยโอ้ย แล้วถ้ามันไม่มีแล้วแต่มันต้องรับสมัครใหม่นี่มันสิบ่ทันการได้บักหลา มันสิบ่ต่อเนื่องเด้ Si y en a plus après, y en a plus après, tu y a pas au stock.
C'est pas grave, pas besoin.
Il faut aller ouvert inscription.
Pas besoin de stock.
Ya ฮะ y a pas besoin ça.
Pas besoin.
โอ้ รักเดียวใจเดียว Un l'amour un après l'autre c'est ça?
<laughs> Ouais.
โอ้ เป็นสุภาพบุรุษเด้อพี่น้อง มันว่าผู้ชายอย่างฉัน รักผู้หญิงได้ทีละคน แต่ความเชื่อใจ เขาให้ได้แค่คนละครั้ง โอ้ย ผู้ชายกล้ามใหญ่มีแฟนทีละคน สนใจทีละครั้ง ให้เบื้องหน้าคักๆเนี่ยฮะเทื่อเพิ่นอยากมากเฮ้ยรอว่าลูกไส้สาวตุ้มพี่น้องว่านซื้อดอกไม้กำบักใหญ่มาให้แม่เลยวันนี้วันแม่
Si.
ตื่นเช้ามาก็บอกสวัสดีวันแม่นะครับประสันสาวตุ่มก็เลยว่าขอบคุณนะลูกที่เป็นเด็กดีของแม่ ไม่ทำให้แม่หนักใจหลายเรื่องหลายราวเธอว่าอุ้ยก็แม่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเนาะว่าสันเท่านี้ก็ดีใจเลยได้อล่ะผู้เป็นแม่เนาะขอให้ทุกคนมีความสุขในวันแม่ แล้วก็มีลูกชายลูกสาวน่ารัก ว่านอนสอนง่าย มีสามีหรือภรรยาที่น่ารักเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเด้อพี่น้อง สาวตุ่มเอาลูกชายมาโซ่ซื่อๆดอกพี่น้อง <laughs> ปัจจิวาสมาราคาคุยหลายแท้ว่าสันดอกเลยเอามาให้เบิ่งว่า เขาทำได้นะ เนี่ยเห็นไหม รีดผ้าพับผ้าสวย บอกแม่สอนให้ว่าสันเธอว่าบ่ได้สอนดอก เธอก็เห็นสาวตุ่มเฮ็ดเธอก็เฮ็ดนำนี่ล่ะเจ้านาก็สิสอนให้เฮ็ดปอเปียะทำอาหารตัวโอ้พุ่นน่ะเอาสวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับ
เอายกมือขึ้นติล่ะสวัสดีครั
Au passage, maman.
บ
สวัสดีครับ
<laughs>